จาดาดาดัมจาดัมจาดัมดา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  สวัสดีครับ นี่มากิน เกี๊ยวกุ้งนะฮะ หน้าค่อนข้างจะสิวเยอะมาก ไม่เอาดีกว่า ไม่
พี่โอคะ เดี๋ยวบอกหนูนะ หนูเดินมาหาพี่ นี่เราไปดูเพื่อน ก็ความดีที่จะอดทำ ไม่กล้าใช้เลย แค่ข้อเดียวอย่างละข้อ หมายถึงความดีข้อหนึ่งใช่ไหม ความดีข้อหนึ่งแล้วเสร็จแล้ว ก็มาเป็นสิ่งที่ทำสำเร็จติด AF อย่างละข้อค่ะ ก็มีความดีที่สำเร็จความดีที่เคยทำประสบความสำเร็จแล้วก็สิ่งที่ชอบในร่างกายทางกายภาพ โอเคแล้วไงต่อ แล้วก็สิ่งที่ชอบในร่างกายทางกายภาพ
อ๋อจมูกมั้ง
จมูกโอเคครบครับ
จมูกโด่ง พอปะ
ครบแล้ว
ขอบคุณมาก
เบนซ์ติ๊กตั้ง ครบหมด น้องเป็นสิวเต็มเลยพี่จ็อกเกอร์
เม็ดหนึ่งคือ
เป็นคนไม่เคยมีสิวว่ะ
นี่ลดไปหมดแล้วดีก็คุยกับหน้าเยอะๆแต่ต้องคุยเลย
เคยลอง
จุนทำอะไรเกรงใจหน่อยก่อน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วผู้ชายใช่ปะ ทำอะไรอ่ะ ไม่นอนอ่ะ ลองเองรอบนึงก่อนแล้วค่อยนอนดีกว่า จุ
คุณโจ๊กมาวันนี้ทิ้งผมอ่ะ วันนี้ทิ้งผมอ่ะ
ก็รีบเข้ามาที ยิงอยู่นั่นน่ะ
เอากินมักกะโรนีแล้วก็กินเนื้อกุ้งเอง
เดี๋ยวเข้าไปนั่งเป็นเพื่อน
ลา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 
ขอแบบอึ้งอึ้ง ครูโรจจะคอยดูตรงนี้
ไม่ให้ ตอนต้นฉบับก่อนหัวเราะแปลก
น่ารักจริงๆเลย ขอบคุณมาก
ๆพี่ไม่เคยล้างจานเองไงหนูบอก
ไม่เคยทิ้งอะไรเองเลย
ถูก ส่วนมากพวกหนูสองคนจะเป็นคนทำให้พี่หยิบจานไปเก็บหยิบนู่นหยิบนี่ไปเก็บ
จ้ะ อย่าพูดว่าพี่ไม่เคย พี่ทำนะ
เราสองคนทำมากกว่านะตัวเอง
อะไรที่ดีก็ดีแล้ว
วันเวลา
ลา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 
จริงๆนอนตรงนี้ก็ได้
ไม่ให้ Don't let me in all this pain. Don't let me off in the rain. Come back and bring back my smile. Come and take the tears away. I need your arms to hurt me now. ตามปะ The night is so unkind.
ปรับเยอะยิ่งต่ำมันก็
นี่ปรับแล้ว
ใช่ไหม ปรับแล้ว
-2ปกติเราของ-3 Here beside me. Unbreak my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walk out the door and walk out of my life. Uncry these tears. I cried so many nights. Unbreak my heart. My heart, yeah. Forever goodbye. Bring back the joy to my life. Don't leave me here with the tears. Come and kiss these tears away. I can't forget the day you left. Time is so unkind. Life's so cool without you here beside me. Unbreak my heart. Say you love me again. Undo this hurt you caused when you walk out the door and walk out of my life. I'll cry this tears. เอ้าทำไม
ลุ้น
น่ากลัวจ็อกเกอร์น่ากลัวมา ชอบเปล่า
อันนี้คือลดจากตอนที่ซ้อมเมื่อกี้เหรอ
ไม่ยังไม่ลด
ฮะ
ไม่ลดนี่
ลดไม่ได้แล้วอ่ะถ้าลดต่ำจะหลุดเลยอ่ะ
คำต่ำมาต่ำบอย
ตอมบอยตอมบอย
Unbreak my heart,
เออ
sweet darling.
ลดให้มันเหลืออย่างนี้เลย
<laughs> Without you,
โอ้ยทำไมตัวยังเปียกเลย
I just can't go
จูน
อะไรเข้าปากเหรอ
พุงเหรอ
มัน แหลมออกมา
พุงเหรอ นี่ไงขาบอ่ะ
ขาวมาก จูนพี่ขอท่อนพีคๆให้พี่ฟังก่อนนอนได้ไหม
พี่ก็ร้องให้หนูฟังก่อนนอนไม่ดีเพลงหนูต้องการฟังกันไหมเพลงพี่นั่นแหละ เพลงปามี่อ่ะคำถามที่ใครต่อใครเขาอยากถาม
เพลงวิ่งนี้ยากกันทุกคนเลยเว้ย
เฉยๆคนเก่งทำอะไรก็ได้หมดแหละเราอะนะพี่โจ
โจ๊กง่าย
ใช่
ของพี่โจย่างเสียงสูงใช่ไหม
ง่ายเหรอ เออ
เหมือนกัน
เป็นคนเสียงไม่สูง
จริง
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 ถ่ายรูปกันพี่โจ๊ก
แล้วพี่อ่ะ
เออเรียกกันสองคนอ่ะ
มาถ่ายมาพี่โจ๊กออกมา
เออ
พี่โจ๊กออกมา ไม่เรียกชื่อโบ๊ทเลยโบ๊ทมาแล้ว
เรียกเอง
โอเค
บอก สั่นไหม มึงสั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่สั่น
ไม่สั่นสวยเนาะ ไม่หลับไม่นอนลงแล้ว
พี่โจ๊กไปเอากังเก็กมาจากไหน
แม่เอามาให้
แม่บอกพ่อไม่เข้าบ้านแม่ก็บอกพ่ออย่าเข้าบ้านนะบอกพ่ออยู่นอกบ้านไปพี่โจ๊กเกอร์ทำไมชอบกินหนูอยากชิมมากเลยรสชาติเป็นไง หนูกลัว
มันไม่รู้กินอะไรอ่ะมันอ้วนเลยอ่ะ
โอ้ยกินกับแก้วนะ
เนี่ย 70เอง
แต่สีเท่ากับอกไก่อ่ะ
โอไก่ไม่มีแล้วอะ อยากกินมากเลย
เออว่ะเนาะแต่นี่แพ้กินแล้วสิวขึ้น
กินไก่อะเหรอโอ้ยทำไม เห็นลงเห็นล่าไปกินในน้ำมันจะบ่อย พี่โบชอบโชว์มากเหรอ เดี๋ยวปันปันก็หวั่นไหวหรอก เขาทุกคนเหมือนจะเซ็กซี่นะเว้ยแต่มองทีเสื่อมหมด
น่ารัก
น่ารัก เป็นคนที่หน้าตาใสๆอะแบบหน้าสู้ตาใสอะ คือตาใสจริงๆอะไม่มีอะไรในตาเลย
หรอ อาบน้ำ